โบราณเขาบอกคนหูสั้นนะนะ คือคนที่ เอาตอบตรงๆเลยคนหูสั้นคือ
อายุสั้น
ถูกต้องคืออายุสั้นคนหูยาวคือ
อายุยืน
คนอายุยืน
อายุยืนนี่เป็นที่มาที่ก่อนหน้านี้ทั้งๆที่ไม่รู้เหตุการณ์ถูกไหมเราอาจเรื่องว่า
สัญญาบอกมา
คนมีอายุยืนยาวอ่ะมีสุขมันสุขตรงไหน
ใช่
ทุกอย่างคือจับของอาจารย์ถ้ามันแย้มอะไรมามันจะเห็นหมดปั๊บทีนี้ลูกเขาก็ถามว่าแต่เราก็บอกว่าเอาแล้วมันเป็นจริงเปล่า มันบางทีมันก็เป็นจริง บางทีมันก็เป็นไม่จริงมันเข้ามาสวรรค์กับนรกที่เราคุยนะ มันเป็นได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าเล่าถึงอดีตลึกไปเมื่อสี่ห้าร้อยปีก่อน
ไม่ทั้งหมด
มีคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งไอ้รุ่นทวดมาเหอทวดอะไรของเราเนี่ย เขาเวลาคนตาย เขาก็พูดมาว่าไอ้นี่หูสั้นนะไอ้นั่นก็พูดเออไอ้ไอ้นั่นก็กวางมาก็ไปดูเออหูสั้นจริงๆมันก็ไปที่ฝังฝังฝังโดยสัญญา ว่าตายไว แต่ไปจับดูไอ้ไอ้พูดเฉพาะเรื่องคนหูสั้น ก็เป็นที่พูดขานกัน บอกต่อกันมาเฮ้ยมึงสังเกตดูไอ้คนหูสั้น คือคนตายไว คนหูยาวคือคนอายุยาวมันถูกฝังโดยไม่มีเหตุผลโดยเหมือนการเรียนตำราไอ้หมอดูตัวเลขหมอดูวันเดือนปีเหมือนกัน ถ้าหนูคิดว่าหมอนะถ้ามันดูแม่นจริงนะมันไม่ต้องดูคนอื่นหรอกมันมาดูเอาเงินเขาไหมเอาเงิน ให้มันดูบอกมันเลยหมอดูโชคชะตาราศีของหมอดีกว่า ว่าหมออยากจะรวยตอนไหนนั่งดูมันทั้งวันทั้งคืนเลยเอาเวลาที่เป้งที่สุดที่หมอคิดอะแล้วมึงดูดวงมึงแล้วมึงก็ไปหาเวลานั้นไปทำอะไรให้มึงรวยอะ หมอทำได้ไหม ยาก ก็ยากอะสิมันก็มาหูสั้นหูยาวมันมันจริงไหมนะ ถ้าเราไม่ประมาทไม่มีทางก็ถูกต้อง นี่เขาเรียกคลายกรรมสะเดาะเคราะห์ เกิดแก่เจ็บตายมันธรรมดา ต้องวางอุเบกขาให้ได้ อุเบกขาที่เนตรชอบถามมันคือทำให้สุดมันไม่ใช่ มันเหนืออุเบกขาอุเบกขามันก็ไม่มี แต่เราก็ทำใจคือมันเป็นวัฏจักรของมัน คนที่ติดอุเบกขาเพราะยังมีค่าไงเราให้ค่ากับอุเบกขาแต่อุเบกขามันเป็นธรรมที่เรียกว่าสูงสุดแล้วแต่ที่สูงกว่าอุเบกขามันยังมีอยู่ก็คือความไม่มีคือปรมัตถ์มันไม่มีอุเบกขาไง แต่ก่อนที่อาจารย์จะละอุเบกขาได้เราต้องไปถึงขั้นอุเบกขาก่อนอุเบกขาด้วยมันคิดง่ายแต่ทำยาก เหมือนวันนี้อาจารย์เบกจะไอ้อาจารย์ เจอแล้ว รักแค่ไหนเมตตากรุณามุตตาและ การทำฌานที่มาช้าจะพูดพูดเสร็จปั๊บจะพูดให้มันจบครบวงจรไปลงสู่อุเบกขา ถ้ามึงเจริญเลี้ยงสัตว์นะเขาเรียกเจริญพรหมวิหารธรรมเขาเรียกอัปปมัญญาเจสิกสี่เขาเรียกสมถะ เมตตากรุณามุตตาในภาษาบาลีฌานเขาเรียกอัปปมัญญา เขาเรียกทำกสิณเป็นลักษณะอย่างนั้น แล้วมันจะทีละขั้นพอเมตตาแล้วไปกรุณากรุณาไปมุทิตา คือไม่แข่งแย่งยินดีไม่อิจฉาริษยาสุดท้ายต้องไปวางเฉยในอุเบกขา มันถึงเจริญฌานต้องฌานต้องค่อยเรียงลำดับแล้วมันจะเข้าใจทุกอย่างจู่ๆมโนเอาอย่างเงี้ยไม่ได้ มันเหมือนเรามีลูกอ่ะวันหนึ่งลูกเราตายก่อนเราตีอกชกตัวถ้าลูกเราเป็นคนดีอย่างเงี้ย คุณเจริญแบบเจริญแบบฟังมา เมตตากรุณามุตตาเบกขาแล้วคุณจะเสียใจ ถ้าคุณทำแล้วคุณเข้าใจช่องมันเจริญ มันเรื่องปกติ ไม่ต้องไปร้องไห้มัน แล้วก็โอมันนิโกเดี๋ยวเราก็ไปเหมือนกันแต่เขาเสือกมาไปก่อนเรานี่สิใช่ไหม แล้วก็ทำใจไงเอาเขาไปก่อนจะไปเสือเราก็ต้องคิดไงเอามาเป็นอารมณ์เฮ้ย ถ้าเขาไปก่อนเราเราจะทำให้คิดบ่อยๆฝึกไว้ เออไปก่อนเราจะทำไงพอคิดเงี้ยมันเกิดปัญญาแล้วก็จะทำไงอ่ะ ก็ต้องทำใจแล้วทำไงคิดทุกวันก็ต้องทำใจ ทุกวันทุกวันเราคิดงั้นแล้วทำไงก็ทำใจก็ทำใจก็ทำใจคิดทุกวันทุกวันวันละสี่รอบห้ารอบแค่พอแล้วไปทำงานทำการคิดทุกวันพอมันตายจริงๆเราทุกข์ไหม
ก็ไม่ทุกข์แล้ว
ทุกข์น้อย นั่นแหละคือการภาวนา เข้าใจไหมล่ะ
ได้ทำใจได้ทำใจไปแล้ว
ถูกต้อง
มันก็เข้าข่าย
การทำใจคือทำให้ชินมันคือคือฌาน
เข้าข่ายมรณานุสติใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ทุกวันนี้ที่พูดให้สัญญาสัญญาคุณต้องทำให้ชินทำให้บ่อยทำให้เป็นที่ตั้งแห่งจิต ที่ตั้งแห่งจิตนะคือกลัวทำให้มากทำให้ชินทำให้จนชำนาญเหมือนคนตาบอดเดินบ้านให้บ้านคล่องตัวนั่นคือตัวได้ตัวตัวฌาน แล้วมันสุดท้ายมันเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ของจิต ว่าเราทำชำนาญอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันเป็นฌานเข้าไปแล้วเพราะเราสังเกตพออะไรอยู่กับอารมณ์เรา ตลอดเวลาปั๊บมันมีความสุข เขามีมีตีติ วิตกวิจารก็คือองค์อย่างนั้นเหมือนเราอยู่กับพุทโธแต่เราไม่ได้อยู่กับพุทโธอยู่ได้อยู่กับสัตว์ที่เราต้องเลี้ยงมันคือเมตตา เมื่อเข้าหลบอะเมตตายพิกเวเจโตวิมุตติยามันหลุดพ้นทางจิต แล้วก็ทำให้มากทำให้ชินทำให้ ทุกเวลาทำเป็นที่ตั้งแห่งจิตเมื่อตายไปจากโลกนี้มันจะมีอานิสงส์สิบเอ็ดประการหลับก็ไปสุขตื่นก็ไปสุขตรงนี้เคยบอกโลดให้ไอ้นั่นกด ตัวมันเทสง่ายแล้วไม่มีนิมิต เมตตามันมีอย่างอากะ อารมณ์กรรมฐานสี่สิบทุกอย่างมีนิมิตหลอกลวงเราหมดเป็นบ้าได้เลยได้ ฮัลโหล ฮัลโหล
อาจารย์เอกไม่